เป็นอนัตตา แต่ธรรมชาติที่เข้ามาหลงยึดหลังจากหายหลงแล้วจะรู้ว่าณเมโสวตาเองกับข้าไม่ใช่ตัวเดียวกัน ในเมื่อเองคือสังคตะแล้วข้าเป็นอะไรอ่ะ ก็คิดเอาเองนะ ใช่ไหม ก็คิดเอาเองมันจะเหลืออะไร มันมีสองหายไปหนึ่ง นับถูกไหมล่ะ <laughs> มันก็เหลืออีกหนึ่ง นะ เนี่ยเหมือนกันห้าดึงวิญญาณมาหนึ่งก็เหลือสี่ อย่างเงี้ย นับเลขให้ถูกแค่นั้นเองอันนี้มีอยู่สองแค่นั้นเอง <laughs> สังคตะที่เหลืออสังคตะจบแล้ว อย่างเนี้ย ดังนั้น สังคตะ อสังคตะ สังคตะกับอสังคตะ ธรรมชาตินี้มาลงอันนี้ อันนี้ อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในตัวนี้อันนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือตัวนี้ เมื่อเข้าใจตัวนี้ชัด จะรู้ว่าเองกับข้าไม่ใช่ตัวเดียวกันณเมโสตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรากระดาษไม่ใช่โยมใช่ไหม ฉีกกระดาษเจ็บไหม ไม่เจ็บ ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผา รู้สึกเจ็บไหมสาวก ไม่รู้สึก รู้สึกร้อนไหมไม่รู้สึกเนี่ยเห็นไหมก็เพราะอะไรณเมโสตาเองไม่ใช่ข้าข้าไม่ใช่เอง ใช่ไหม แล้วข้าคือใคร กุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆสนุกฉีกสนุก <laughs> ใช่ไหมที่ทำด้วยดินและทราย นี่ เห็นไหม คนละตัวกันเกิดการแยกตัวอย่างนี้ นะ นั้นณเมโสตาไม่ใช่อนัตตาอนัตตาก็อนัตตาอนัตตาคือไอ้ก้อนนี้ เป็นปฏิจจสุปธรรมไล่กันไป ไล่จบปุ๊บณเมโสตาเองไม่ใช่ข้า นะ ดังนั้นอสังขตะเป็นชื่อแทนนิพพาน และนิพพานจะเป็นอนัตตาได้ไหม คนละเรื่องเลย นี่ไง นิพพานมันเป็นอนัตตาไม่ได้ นะ แต่ถ้าคนไม่ใช้พระสูตรเพียงอย่างเดียวเละ มันจะไปหยิบความเห็นคนโน้นคนนี้มาอธิบายนะตะฟุ้งไปหมดเลย งง นะให้คนวิเคราะห์ก็งงเอง นะ เพราะคำสาวกเนี่ยหลักการผิดตั้งแต่แรกพัว จบเลย ธรรมะชั้นสูงเละเลย ซึ่งธรรมะชั้นสูงเนี่ย พระเจ้าบอกภิกขุแม้สองรูปเนี่ยจะพูดต่างกันไม่ได้นะ ไม่สามารถพูดได้เพราะมันล็อกหมดเลยล็อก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 หมดเลย ดังนั้นอนัตตาเป็นคุณสมบัติของไอ้นี่ เป็นคุณสมบัติของไอ้นี่ ไม่ใช่เป็นคุณสมบัติของผู้ที่เข้ามายึดไอ้นี่ เข้าใจไหม เอาใครตามไม่ทันใครตามไม่ทันรีบยกมือนะจะได้แก้ไข ความเห็นตรงนี้ นะ คือมันไม่ได้ยากเกินไปไงไม่ได้ยากเกินไป เพียงแต่ต้องมีเหตุมีผล มีพระสูตรมารองรับนี่บอกพระสูตรหมดเลยนะเนี่ย นะพระสูตรล้วนเลย ไม่ต้องมีอะไรไปอธิบายด้วยพระสูตรเชื่อมพระสูตรเลย นะ เนี่ย อนัตตาเป็นคุณสมบัติของไอ้นี่ สังคตะ ขันธ์ห้า นะแทนด้วยรูป เห็นชัด ผู้ที่มามีฉันทะราคะนันทิตัณหา แล้วไปสังเกตว่าพระสูตรที่ตรัสว่าสัตว์ ว่าทำไม พระพุทธเจ้า ไม่บัญญัติศัพท์ คือประธานของประโยค นะ สัตว์คืออะไร ย้อนกลับไปดูพระสูตรนี้อีกทีหนึ่ง ราธะถามพระพุทธเจ้าว่าผู้ยึดติดคือใคร ถ้าตอบแบบปุถุชนธรรมดาก็ ในก มี ฉันทะราคะนันทิตัณหา ในขอ ใช่ไหม แต่อันนี้กลายเป็นว่า อยู่ๆไม่พูดในกอประธานของประโยคหาย พระพุทธเจ้าพูดอยู่ๆพูดมาเลยว่า ฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พูดกริยากับกรรม ว่ากำลังพอใจใคร แล้วใครอะพอใจ ไม่รู้ไม่พูด เพราะอะไร เพราะธรรมชาติอันนี้ เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่มี ถ้าผู้เจ้าบัญญัติสิ นั่นแหละ ผู้เจ้าก็ พลาดดิ ใช่ไหม ไม่บัญญัติแม้แต่พยัญชนะ เงียบไปเลยเฉยๆ ไปดูบาลีที่แปลสิ แล้วไปดูทุกสำนักที่แปลสิ ทุกสำนักที่แปลเจออย่างนี้ก็งงกัน ทุกสำนักก็จะใส่สิ่งสิ่งหนึ่งธรรมชาติอันหนึ่ง หาประธานของประโยคใส่เข้าไป เข้าใจไหมทั้งที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ประธานของประโยคไม่มี เห็นนะ เห็นความคมก็ต่างกันละ ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่มีแม้แต่พยัญชนะในประธานของประโยคเพราะมันเกิดไม่ปรากฏ พระพุทธเจ้าก็ยังถูกต้องอยู่เหมือนเดิมคือ ธรรมธาตุอันนี้บัญญัติไม่ได้ เหตุผล เพราะเกิดไม่ปรากฏ สิ่งที่เกิดไม่ปรากฏจะบัญญัติมันยังไง จะบัญญัติว่ามันคืออะไร การบัญญัติปัญญัติ มีเฉพาะสังขตธรรมหรือสังขตธาตุ นะเพราะมีเกิดปรากฏ ดังนั้นสิ่งใดที่เกิดไม่มี เสื่อมมีได้ไหม ไม่ได้เสื่อมเรื่อยๆมีมาได้ไหม ไม่ได้ดับมีได้ไหม ไม่ได้เมื่อดับไม่มีอนัตตามีได้ไหม ไม่ได้ไง เพราะอนัตตามันไล่เลียงมาอย่างนี้ไง ปฏิจจสุปปนธรรม เมื่อธรรมอันเป็นเหตุไม่มี ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุมีได้ไหม ไม่ได้เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเห็นไหมเมื่ออุปาโทเกิดไม่มีเสื่อมมีได้ไหม ย่อมไม่มี เนี่ยเพราะการเข้าไปดับเหตุคือเกิดพระพุทธเจ้าจึงให้เข้าไปดับเหตุคือเกิด พระองค์ก็ถามพระอานนท์ว่าอานนท์ถ้าชาติคือการเกิดไม่มีโดยประการทั้งปวง แก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่หนอพระอานนท์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ เข้าใจไหม ที่เกิดไม่มีเสื่อมมันจะมาได้ยังไงดับจะมาได้ยังไง ใช่ไหม อสังขตะเลยไม่ต้องพูดถึงดับ พูดแค่ ไม่เกิดไม่เสื่อม ไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ มีพูดดับไหม ไม่พูดก็มันไม่มีมาตั้งแต่เกิดแล้วดับจะมาไง เห็นไหมเมื่อเกิดไม่มี เสื่อมก็ ไม่มี เมื่อเสื่อมไม่มีแทบไม่พูดเรื่องดับเลย ก็พูดต่อมานิดนึงคือเสื่อมเรื่อยๆก็ไม่มี เนี่ยเห็นไหม อสังขตะเลยบัญญัติไม่ได้ ในพระสูตรที่บอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ มันไม่มีปรากฏการณ์ไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้าไปถึงได้โดยรอบ ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม ในสิ่งนั้นไม่มีความกว้างความยาว ความเล็กความใหญ่ ความงามความไม่งาม บัญญัติอะไรได้ นามรูป ดับสนิทในสิ่งนี้ เพราะการดับสนิทของ วิญญาณ เท่ากับวิญญาณก็ไม่มีในนั้นนามรูปก็ไม่มีในนั้น แล้วคุณจะบัญญัติอะไร อีกพระสูตรหนึ่งบอกเหตุปัจจัยในการบัญญัติ คือต้องมีเกิดมีภพมีเกิดปรากฏ ถ้าเกิดถึงจะบัญญัติได้ โยมจะบัญญัติกระดาษถ้าไม่มีกระดาษบัญญัติได้ไหม ไม่ได้ จะบัญญัติคนต้องมีคน จะบัญญัตินางกอต้องมีนางกอมาก่อนนายกอต้องมีนายกอโผล่มาก่อนจะบัญญัติฝุ่นต้องมีฝุ่นมาก่อน ใช่ไหม ไม่มีบัญญัติไม่ได้ไง แต่อสังขตะเกิดไม่ปรากฏจะบัญญัติอะไร ประธานในประโยคจึงไม่มี เข้าใจไหม นิพพานเป็นอนัตตาได้ไหม เข้าใจไหม มีใครไม่เข้าใจอีก นี่ทีละ ก้าวทีละขั้นเลยนะ <laughs> ทีละสเต็ปเลย นะ ให้เข้าใจอย่างเงี้ย